คุยกับพี่บุ๋มคุยกับแม่บุ๋มต่อนะคะซึ่งเราก็จะเจอพี่บุ๋มได้เรื่อย
ค่ะ เรื่อยๆ ตามหน้าจอทั่วไป
ๆงานหนึ่งที่พี่บุ๋มทำโดยเฉพาะหลังจากได้นางงามอันนี้ก็คือเรื่องพิธีกร
อืม ค่ะ
ทั้งพิธีกรในสตูดิโอแล้วก็งานอีเวนต์ต่างๆ
ค่ะใช
ซึ่งหลายค่รั้งเนี่ยการเป็นพิธีกรเนาะมันงานแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเนาะ
ถ้ายิ่งถ่ายทอดสดหรืองานอีเวนต์นะคะจะมีการแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าเยอะมาก
ฮะ เออ น่า
เยอะมาก
เคยมีงานที่ อยู่ดีๆต้องเข้ารายการเลยไหมอ่ะ
สึนามิ
อ่า
งาน ช่วงสึนามิเนี่ย
รับบริจาคใช่ไหมฮะ
รับบริจาคทุกกระทรวงทุกหน่วยงานเขาก็จะทำการรับบริจาคกันแต่ในแต่ละค่ำคืน
นี่ค่ะ ค่ะ
แล้วผลปรากฏว่าในแต่ละค่ำคืนนั้นน่ะมันกลายเป็นว่า แต่กระทรวงไหนอะไรยังไงบ้างผมก็ไม่รู้กลางวันผมก็วิ่งงานของผมเหมือนเดิมเนาะแต่พอถึงสักประมาณ4
อ่าฮะฮะ
ทุ่มแล้วรายการพวกนี้ต้องดึกๆพอสัก4
ค่ะ
ทุ่มเนี่ยเขาก็จะเข้าถ่ายทอดสดกันอะไรกันใช่ไหมบุ๋มก็ใส่ชุดราตรีวันนั้นของกระทรวงสาธารณสุขจำได้เลย
อ่า
แล้วก็แบบประมาณว่าบุ๋มก็ใส่ชุดราตรีอย่างนี้ คุณหมอทวีสินวิษณุโยธินซึ่งตอนนี้เป็นโฆษกอะนะแล้วก็แบบยืนถือสคริปต์อย่างเงี้ยยืมแป๊บหนึ่ง
อ่า
ยืมแป๊บหนึ่งไงอย่างเงี้ยยืนถืออย่างเงี้ยบุ๋มก็ถือไมค์อ่ะข้างหลังเนี่ยก็เป็นคุณหญิงคุณนายเนาะใส่เครื่องเพชรกันแบบโอ้โหเพชรประมาณนี้เลยเนี่ยใส่เครื่องเพชรกันอยู่เพื่อนั่งรอรับโทรศัพท์ใช่ไหมแล้วด้านหน้าก็จะเป็นทีมงานประมาณเนี้ยแล้วก็จะมีกล้องตรงกลางมีคนกำหนด5
แล้วก็เตรียมตัวเนาะ
4 3 2อยู่ตรงกลางบุ๋มก็ถามว่าอีกกี่นาทีเขาบอกอีก3 นาทีเขาฟังในหูมาว่า3 นาทีบุ๋มก็อ๋อ3 นาที
อ๋อยังมีเวลา
สำหรับพิธีกรถ่ายทอดสดอย่างฉัน3 นาทีคือมีเวลา
ใช่ฮะ
ฉันก็นั่งยองๆเมื่อยอ่ะก็วิ่งมาทั้งวันน่ะแล้วใส่ส้นสูงใส่แล้วชุดราตรีฉันก็แบบสวัสดีค่ะดิฉันบุ๋ม
เออใช่
ปนัดดาวงศ์ผู้ดีค่ะคุณหมอเขาก็ยืนท่านี้ขายังทางๆอยู่เลยแล้วเขาก็บอกสวัสดีครับผมนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินครับคือบุ๋มอ่ะบุ๋มก็นึกเลยจ้ะอ้าวหมอซ้อมบทเหรอขณะที่เงยหน้าขึ้นไปหามองหมอตามันก็ไปเหลือบอีกกล้องกลาง
ซ้อมซ้อมอันนี้ซ้อม
ไฟแดงขึ้น
เฮ้ยเฮ้ย
ชี้แล้วเข้าถ่ายทอดสดแล้วนี่หว่า สวัสดีค่ะวันนี้เราทั้งสองคนนะคะมาเป็นพิธีกรนะคะในงานขอรับบริจาคเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยสึนามินะคะตอนนี้สถานการณ์จะเป็นอย่างไรไปชมภาพกันเลยค่ะดิฉันตัดเข้า VTR ข้างหลังป้าป้ายังแบบ นึกภาพได้ปะนึกภาพป้าป้าป่ะป้าป้าใส่เพชรยังไงแล้วก็
ยังติดยังติดยังหาขอติดเลยเนี่ย
ยังติดสร้อยกันอยู่แล้วคุณหมอก็ยืนท่านี้ คุณหมอก็ยืนขาทาง
ก็ได้บอก3 นาที
จริงๆมันคือ3 วินาที
อ๋อ
มันคือ3 วินาทีฉันก็นั่งยองๆฉันก็เลยเหมือนพี่เบิร์ดเลยอ่ะมีไฮดรอลิกขึ้นแบบสวัสดีค่ะวันนี้เราทั้งสองคนนะครับแบบแทมแทมแทม
เต็มเต็มเต็ม อีกคนหนึ่ง
มีควันขึ้นปุ้ง ทำมาแล้ว ดีนะตั้งสมาธิได้น่ะนะ
อยู่ดีก็มีอยู่ดีก็มีลิฟต์ขึ้นมาจากเวทีของตนเอง
แล้วกลับบ้านด้วยแม่รอถามอ่ะ
โอ้ไม่ เออ
บุ๋มทำไมนั่งยองๆออกทีวี ตั้งแต่บัดนั้นยันบัดนี้ปนัดดาวงดีต่อให้เตรียมตัวฉันก็จะยืน
ยืน
ฉันจะไม่นั่งอีกเด็ดขาดบ้า จริง ฉันมีไฮดรอลิก
บอกบุญว่าออกกำลังกายกล้ามเนื้อหน้าขาแล้วนั่งแข็งแรงไม่งั้นเจนะ
โอ้ใช่บาง นี่บางงานนะเธออย่างเธอเนี่ยจะเจอนักร้องบ่อยใช่ไหมเธอต้องทำนะบางทีนะอีมอนิเตอร์อยู่ข้างหน้าใช่ป่ะบางทีมันก็ชอบมีปุ้งปังปุ้งปังนะ เสือกไหม้มอนิเตอร์ว่ะไฟไหม้ขึ้นปุ๊บเลยฉันก็เอาสคริปต์เดินไปเงี้ยฉันก็ เอาล่ะสวัสดีทุกท่านนะคะกูดับไฟด้วย
เดินรายการไปก็ดับเพลิงเลยด้วย เย้ดูจบแล้วอย่าลืมนะ กด subscribe YouTube Channel ของ GMMTV ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญกดรูปกระดิ่งนะจ๊ะ เพื่อจะได้แจ้งเตือนว่า เฮ้ย เรามีคลิปใหม่ๆ มาให้ท่านเพลิดเพลินแล้ว ดึง